การขับเคลื่อนไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั้น จำเป็นต้องมีบุคลากร ด้านการวิจัย และนวัตกรรมที่มีศักยภาพเพียงพอ เพื่อคิดค้นนวัตกรรม ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถ ในการแข่งขันของประเทศ โดยแนวทางในการพัฒนา คือ ผลิต และพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะในสาขาตรงตามความต้องการของตลาดงาน และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ส่งเสริมการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่สร้างผลผลิตและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเชื่อมโยงไปถึงแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี จากทางรัฐบาลอีกด้วยเช่นกันค่ะ
และวันนี้เดินหน้าประเทศไทยเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สถานศึกษา สถานที่ที่จะผลิตนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยอง เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ไอ ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับ อี อี ซี ไอ นั้นเปรียบเสมือนมันสมองของ อี อี ซี เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งภายในเขตพื้นที่ของ อี อี ซี ไอ จะประกอบไปด้วยระบบนิเวศนวัตกรรมที่สมบูรณ์ เน้นงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมห้องวิจัย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โรงงานต้นแบบ โรงงานสาธิตเป็นต้นค่ะ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการทำวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน มหาวิทยาลัยและชุมชนในพื้นที่เพื่อช่วยยกระดับและพัฒนาอุตสาหกรรมเดิม รวมถึงสร้างอุตสาหกรรมใหม่ทั้งในพื้นที่ อี อี ซี และพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศนั่นเองค่ะ
สำหรับสถานศึกษาในระดับชั้นมัธยมปลายนะคะ จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเชื่อมโยงและพัฒนาประเทศชาติอย่างไรบ้างนั้นวันนี้ค่ะ ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากดรราเชนโกศลวิทย์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกำเนิดวิทย์ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.คะ อยากให้ท่านผอ.เล่าถึงภาพรวมของโรงเรียนกำเนิดวิทย์หน่อยค่ะ
โรงเรียนกำเนิดวิทย์ก่อตั้งโดยกลุ่มปตท.นำโดยดร.ไพลินชูโชติถาวร
ค่ะ
อดีต ซี อี โอ ปตท.ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อรองรับ Thailand สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจึงมีความสำคัญที่จะต้องพัฒนาเขาตั้งแต่ ยังเรียนในระดับ เยาวชนนะครับ ก็คือในระดับมัธยมปลายนะครับ เราก็จะคัดเลือกเด็กที่มีนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มาบ่มเพาะเขาเพื่อให้เขามีทักษะการวิจัย เพื่อให้เขาเป็นนักวิจัย และสุดท้ายเป้าหมายเราจะอยากให้เขาเป็นนักนวัตกรรม ส่งเสริมให้เขาเรียนในระดับที่สูงขึ้น
ค่ะ
จนถึงปริญญาเอก สร้างองค์ความรู้ให้กับประเทศ
ค่ะ
นำองค์ความรู้นั้นกลับมาสู่ประเทศพัฒนาประเทศเปลี่ยนสังคมของประเทศจากสังคมผู้บริโภคเป็นสังคมผู้ผลิตสร้างองค์ความรู้ให้กับประเทศนั่นคือเป้าหมายของโรงเรียนกำเนิดวิทย์
แล้วเรื่องของการคัดเลือกนักเรียนเข้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะทราบมาว่ามีการคัดเลือกที่เข้มข้นมากๆเลย
ครับเราให้ความสำคัญกับการคัดเลือกนักเรียนเราจะมีศูนย์สอบ สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเราจะรับนักเรียนจากทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีเกณฑ์ว่าเกรดเฉลี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะครับแล้วเราก็จะสอบเป็นสองรอบรอบที่หนึ่งเราจะสอบตามศูนย์สอบแล้วเราจะคัดเลือกแค่สามร้อยคนเพื่อมาสอบรวมกันอีกครั้งหนึ่งในการรับสมัครครั้งแรกก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน คนเราก็จะรอบสอง สามร้อยคนก็จะมานั่งสอบในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นอกจากนั้นเรายังนำคะแนน portfolio นักเรียนในสามร้อยคนจะต้องส่ง portfolio ส่งประวัติ ในด้านต่างๆหกด้านด้านจิตสาธารณะด้านบำเพ็ญประโยชน์ด้านความถนัดด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งของการคัดเลือก
อืมคือไม่ใช่แค่เรียนดีอย่างเดียวต้องเก่งมีวินัยและมีคุณธรรมด้วยนั่นเองนะคะถึงจะได้มาเรียนที่นี่ได้อยากทราบถึงความแตกต่างค่ะของโรงเรียนกำเนิดวิทย์และโรงเรียนอื่นๆคือแน่นอนว่าทุกๆที่เนี่ยมีวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนกันความแตกต่างของที่นี่คืออะไรคะ
โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียน ใช้หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่าเราเพิ่มความเข้มข้นเนื้อหาทางด้านวิทยาศาสตร์คำว่าวิทยาศาสตร์ก็หมายถึงฟิสิกส์เคมีชีวะ รวมทั้งคณิตศาสตร์ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราที่แตกต่างไปก็คือเด็กแต่ละแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกเรียนในสาขาฟิสิกส์เคมีชีวะ แตกต่างกัน ถ้าเขาชอบฟิสิกส์มากเขาก็ลงเรียนฟิสิกส์ในระดับ advance เลือกเรียนมากเขาชอบถ้าเขาชอบทางด้านเคมีเขาก็เลือกเคมี advance มากเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสองคนจบออกไปเขาจะได้รับความรู้หรือตามตามที่เขาเลือกเรียนตามความสนใจของเขาแตกต่างกันไป
อืม
เราจะเรียกว่าหลักสูตรวัดตัวตัด นะครับ Customize Curriculum โรงเรียนกำเนิดวิทย์ให้ความสำคัญกับการทำวิจัยเพราะนั้นเด็กนักเรียนแต่ละคนที่จะจบออกไปต้องทำการวิจัยอย่างน้อยหนึ่งเรื่องและนำนำเสนอในเวทีนานาชาติ
อ๋อ ค่ะ อืม
งานวิจัยของเราเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นแรกที่จบออกไปเจ็ดสิบกว่าคนจะมีงานวิจัยที่เผยแพร่ออกไปในระดับนานาชาติเนี่ยถึงสามสิบห้าเรื่อง
ค่ะ
ครับอันนั้นคืออันนั้นคือความแตกต่างของหลักสูตรทั่วๆไป แล้วก็การเรียนการสอนของเราจะใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนนะครับเราเป็นโรงเรียนไทยแต่เราใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนความแตกต่างอีกอันนึงก็คือเราเป็นโรงเรียน ห้องเรียนขนาดเล็ก เรารับแค่ปีหนึ่งเจ็ดสิบสองคน
ค่ะ
แล้วแบ่งออกเป็นสี่ห้องเพราะนั้นหนึ่งห้องเรียนจะมีแค่สิบแปดคน
อื
สิบแปดคนเพราะนั้นเราสามารถที่จะดูแลนักเรียนได้เป็นรายบุคคล
ม ค่ะ
และในวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์และก็วิชาอื่นๆเราจะให้มีครูเข้าไปสอนแต่ละครั้งนี้สามคนครูคนหนึ่งก็จะเป็นคนหลักอีกสองคนจะคอยดูแลข้างๆดูการเรียนของเด็กไปเพราะฉะนั้นครูคนหนึ่งก็จะดูโดยเฉลี่ยดูนักเรียนหกคนในชั้นเรียน อันนี้คือความแตกต่าง แตกต่างทั้งหลักสูตรแตกต่างทั้งการเรียนการสอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราให้ความสำคัญของภาษาอังกฤษ เราให้ความสำคัญของการทำวิจัย
แล้วทราบว่าที่นี่เนี่ยมีทุนด้วย
นักเรียนที่เข้ามาในโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนักเรียนนักเรียนความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เราถือว่าเขาเป็นทรัพยากรบุคคลของประเทศ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนที่นี่จะได้รับทุนการศึกษาหมด ได้ทั้งที่พัก ไม่มีค่าใช้จ่ายด้านที่พักด้านอาหารคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แล้วก็เครื่องแบบนักเรียนแม้กระทั่งการเดินทางระหว่างโรงเรียนกำเนิดวิทย์กับกรุงเทพเราก็จัดรถให้ไปกับ เสาร์อาทิตย์นะครับอันนั้น เขาจะได้รับทุนหมด พอได้รับทุนจบมัธยมปลายแล้วสถาบันวิทยาสิริเมธีก็ยังมีทุนให้สิบแปดทุนก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละรุ่นศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในสิบมหาวิทยาลัยของประเทศไทยเราจะส่งเสริมแล้วเขาก็มีโอกาสกลับมาเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่สถาบันวิทยาสิริเมธีอีก
เครื่องมือที่ใช้ในในการเรียนการสอนนะคะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้างคะ
ครับเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางด้านฟิสิกส์เคมีชีวะเราและเราก็มีเครื่องมือที่ที่จำเป็นสำหรับงานวิจัยนะครับนอกจากทางด้านเคมีเราก็มีเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์นะครับเรื่องเครื่องวัดสารต่างๆแล้วก็เรามีเครื่องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนโดยโดยโดยทั่วๆไปจะใช้แสง
ค่ะ
ที่นี่จะเป็น electron microscope นะครับเป็นเครื่องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ชนิดส่องกลาดนะครับเราสามารถดูอนุภาคเล็กๆระดับระดับไมไมครอนได้นะครับ
สำหรับการเรียนการสอนของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ อี อี ซี ไอ อย่างไรบ้างคะ
เนื่องจากพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่นะครับมหาวิทยาลัยด้วยตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่าวังจันทร์วัลเล่
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในโครงการของรัฐบาลที่เรียกว่า อี อี ซี ไอ เพราะฉะนั้น ก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ ที่จะ พัฒนา ทางด้านองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ในในพื้นที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์วิจัยนะครับศูนย์วิจัยอยู่อย่างอย่างน้อย สองด้านนะครับก็คือทางด้าน Aeropolis ก็คือทางด้าน Robot ทางด้านอัจฉริยะนะครับทางด้าน
ค่ะ
Smart City Smart Living อีกด้านหนึ่งก็คือทางด้าน Biopolis ก็คือทางด้าน Biotechnology
ค่ะ
Bioenergy แล้วก็ Biomaterial และอื่นๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นการผลิตกำลังคนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือเราจะเรียกว่าทางด้าน สเต็ม ก็จะสอดคล้องสอดรับกับ อี ซี ไอ ในการผลิตกำลังคน แต่ว่าเราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่นักเรียนมัธยมปลาย ม สี่ ม ห้า ม หก ที่จะปลูกฝังเขาให้เขาค้นพบตัวเอง ให้เขาค้นพบว่าเขารักเขาชอบทางด้านไหน
นักเรียนได้ประโยชน์จากการที่ทำโครงงานค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่านักเรียนจะมองเห็นคุณค่าของงานที่ที่ตัวเองทำและสามารถเอาไปส่งต่อหรือไปขยายผลในเชิงสังคม เพราะการกำหนดโครงงานหนึ่งโครงงานเขาจะต้องคิดถึงผลกระทบต่อสังคมที่เขาทำขึ้นมาว่าจะแก้ปัญหาอะไรในสังคมได้บ้าง อุปกรณ์เรามีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะมี facility ค่อนข้างดีและสูงเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยนะคะ ที่อุปกรณ์แต่ละอย่างที่เราเห็นจากด้านหลังนะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่เรามีพร้อมให้นักเรียนทำโครงงานในเชิง ชีววิทยาหรือจุลชีววิทยานะคะ และนักเรียนสามารถใช้จริงปฏิบัติจริง แล้วสนใจด้านนี้ก็สามารถเข้าถึง อุปกรณ์หรือใช้เครื่องมือต่างๆได้เลยค่ะ กิจกรรมอื่นๆเราค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะมีกิจกรรมตอนเย็นคือกิจกรรมชุมนุม ซึ่งมีหลากหลายด้านจะเป็นด้านออกกำลังกาย ด้านการความบันเทิงก็เช่นการร้องเพลง การแสดงนะคะ หรือการรำนะคะ แล้วก็ทางวิชาการก็มีเผื่อสำหรับคนที่สนใจวิชาการในทุกด้านตลอดเวลาก็คือมีตอนเย็นด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็มีกิจกรรมค่ายอีกหลาย ๆ ค่ายที่นักเรียนสนใจและอาสาสมัครเพื่อ ช่วยเหลือน้องหรือช่วยเหลือสังคมต่างๆอะค่ะเขาก็จะได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายขึ้นค่ะ
ผอ.คะและสำหรับนักเรียนค่ะที่เรียนที่นี่เขาได้มีการส่งไปอบรมหรือส่งไปประกวดแข่งขันอะไรบ้างไหมคะ
ก็ก็เป็นประจำทุกปีนะครับเด็กที่นี่ระหว่างเรียนเรามีการทำวิจัยหรือการแข่งขันเราก็จะส่งออกไปต่างประเทศนะครับไม่จะไปไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้แล้วก็รวมถึงการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการนะครับ นั้นเราก็จะส่งไปส่งไปแข่งขันเป็นเป็นระยะระยะทั้งทั้งระดับประเทศแล้วก็นานาชาติอันนี้ครับก็มีผลงานมากมายผลงานเหล่านั้นก็ถูกแสดงไว้ที่ Hall of Fame ที่เพิ่ง
อ๋อที่นี่เลย
ทำเสร็จเนี่ยฮะที่นี่เลย Hall of Fame เป็นผลงานของนักเรียน
สุดท้ายค่ะเดี๋ยวให้ผอ.ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่สามารถนำมาพัฒนาประเทศชาติได้อย่างไรบ้างคะ
ครับถ้าเราพูดถึงการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับการเรียนวิทยาศาสตร์ในกลุ่มแรกเนี่ยเป็นการเรียนเพื่อเพียงพอแก่การดำรงชีวิตก็คือการเรียนวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปเพียงพอต่อการอ่าน
ค่ะ
ฉลากฉลากยาเพียงพอต่อการอ่านเอกสารต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นการเรียนเรียนวิทยาศาสตร์เพื่อการประกอบอาชีพนะครับ
ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่น เรียนเพื่อเป็นวิศวกรนะครับอย่างนั้นเป็นการเรียนเพื่อการประกอบอาชีพ
ค่ะ
อีกกลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์กับสถาบันวิทยาสิริเมธีกำลังดำเนินการอยู่ก็คือว่าเป็นการเรียนวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างสร้างองค์ความรู้ใหม่เพื่อนำมาพัฒนาประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ
เปลี่ยนสังคมผู้บริโภคเป็นสังคมผู้ผลิต พึ่งพาองค์ความรู้ของเราเอง พึ่งพาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเอง
ค่ะ
ครับ นั่นก็คืออยากจะฝากไว้ว่าการเรียนวิทยาศาสตร์มีความสำคัญ สามกลุ่มดังที่กล่าว
คุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าทำไมทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ถึงได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านดรราเชนที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มาถึงโรงเรียนกำเนิดวิทย์ทั้งทีนะคะ เดินหน้าประเทศไทยก็เลยขอโอกาสอยากจะพูดคุยกับน้องๆเยาวชนค่ะ ว่าเขามีความคิดและมีมุมมองอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจีตาสุวดิตค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โครงงานที่ทำเกี่ยวกับสารสกัดจากเปลือกทุเรียนค่ะ เพื่อยับยั้งแบคทีเรีย ในระยองอะค่ะ มันจะมีการขาย ทุเรียนเป็นสินค้าหลัก แล้วก็มันจะมีเปลือกทุเรียนเหลือเป็นจำนวนมาก ก็เลยสนใจตรงส่วนนี้ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเปลือกทุเรียนว่าสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยรู้ว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยมีสรรพคุณในการยับยั้งแบคทีเรีย ก็เลยสนใจอยากนำมาทดลองค่ะ การเรียนที่นี่หนูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนช่วงมัธยมต้น เพราะว่ามันเป็นการเรียนที่ทำให้หนูเหมือนกับได้ใช้ประโยชน์จริง แล้วก็นำไปประยุกต์ได้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ส่วนตัวตอนแรกมาก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่ามันเรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หนูก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก แต่ว่าการเรียนที่นี่มันทำให้หนูช่วยแบบพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษมากขึ้น ตอนนี้ก็ เรียนรู้เรื่องแล้ว แล้วก็พอมีนักเรียนน้อย ทุกคนได้ทำงานก็จะรู้ขั้นตอนการทำงานที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมย่อยเหมือนเต้น cover dance ร้องเพลงที่เป็นชุมนุมแยกก็ไม่ได้รู้สึกเครียดขนาดนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมัทินาเจริญวัฒน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ ตัวนี้เป็นดาวเทียมกระป๋องหรือว่าที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า CanSat ค่ะ ซึ่งดาวเทียมตัวนี้จะถูกปล่อยลงมาจากโดรนที่ความสูง ห้าร้อย เมตร แล้วภารกิจของดาวเทียมตัวนี้ก็คือการเก็บตัวอย่างฝุ่นละอองในอากาศ หลังจากที่เราเก็บตัวอย่างฝุ่นละอองมาแล้ว เราก็จะเอาฝุ่นละอองเหล่านั้นมาวิเคราะห์ต่อด้วยเครื่อง เอส อี เอ็ม แล้วก็การเพาะเชื้อค่ะ เราก็จะสามารถดูอนุภาคของฝุ่นว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบ แล้วก็สามารถพิดิกได้ว่าโรคที่จะเกิดขึ้นจากฝุ่นเหล่านี้มีอะไรบ้างค่ะ โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแข่งขัน CanSat Thailand ค่ะ เป็นการแข่งขันที่เพิ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปีที่แล้วค่ะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วค่ะ หลังจากที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ก็ได้ เป็นตัวแทนไปที่ประเทศรัสเซียเพื่อไปศึกษาดูงานด้านอวกาศต่างๆ ก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ได้ไปมหาลัยทางด้านอวกาศ แล้วก็ร่วมการแข่งขันที่เหมือนกับ CanSat ของประเทศไทย แต่เป็น CanSat and Rocket ที่รัสเซียค่ะ ตอนนี้อยากศึกษาต่อในด้าน Engineering ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Robotic หรือว่า Aerospace เพราะว่าเริ่มสนใจจากโครงการนี้ด้วยค่ะ
หากประเทศไทย สี่จุดศูนย์ คือเป้าหมายของพวกเราชาวไทยทุกคน การรับรู้และการร่วมกันพัฒนาประเทศไปในทิศทางเดียวกัน เห็นที่จะเป็นพลังที่จะช่วยย่นระยะเวลาสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือความร่วมมือของภาคเอกชนที่มีให้กับนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมทรัพยากรบุคคลให้มีคุณภาพในอนาคตนั่นเองค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันนิชการผลเกตและรายการเดินหน้าประเทศไทยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ